สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผม Eddyธนุพงศ์ครับ นี่ครับคุณผู้ชมแต่เจ้าไปแอว กาดนัดเจ้าอำเภอเวียงแหงเนาะ นี่ครับพี่น้องมูเซอร์บ้านเพิ่นมี ในห้วยในดอยนะครับเพิ่นไปเซาะ มาขายให้เนาะ นี่เป็นปลาบู่ห้วยนะครับหรือว่าปลาค้อลายเสือ ได้เมนูเด็ดมานะครับของหายากเนาะ นี่อันนี้เปิ้นก็ใส่ขี้มาให้เรียบร้อยแล้วครับนี่ เดี๋ยววันนี้ว่าจะตำน้ำพริกโอโละครับ เหมาะขนาดเนาะ ปลา นี่ครับหมูปลาบูปลาน้อยๆปลาห้วยเนาะเอามาตำน้ำพริกโอโละครับ ก่อนอื่นเอาปลาไปต้มก่อนครับ ตั้งน้ำครับใส่ จะไข่กับขมิ้นไปสักหน่อยนะครับ เอาไว้ดับคาวเนาะ น้ำเดือดแล้วก็ใส่ปลาลงไปเลยครับ ขั้นตอนต่อไปเนาะนี่ก็มา ปิ้งพริกครับ นี่พริกหนุ่มเนาะ เอามาปิ้งครับหอมแดงนี่ อันนี้เพิ่มความเผ็ดครับ พริกแต้พริกขี้หนูเนาะ ปลาที่เราต้มครับอันนี้สุกแล้วก็ยกออกมาเตรียมไว้เนาะ แล้วเดี๋ยวเราเอาปลาแยกออกมาครับส่วนน้ำนี่ก็บ่เอาทิ้งเถอะนะครับยังใช้อยู่เนาะ อันนี้ก็นี่ครับพริกหนุ่มพริกแต้หอมแดงจี ลอกเปลือกออก เรียบร้อยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาตำกันครับผม ใส่กระเทียมเลยครับ กระเทียมนี่ผมจะใช้กระเทียมดิบนะครับไม่ได้เอาจีตัวเนาะ ผมว่ามันมันขิวดีครับมันฉุนกว่าที่เราเอาไป เอาไปจีเนาะ เทียมครับพริกใส่ไปเลย นี่พริกหนุ่มจีครับเอามีด ซอยเห็นหน่อยครับ หอมแดงครับใส่ลงไปเลย ตำพริกตำหอมละเอียดแล้วนะครับนี่เอาใส่เกลือไปหน่อยครับ แล้วเดี๋ยวลองชิมก่อนเนาะว่า ความเค็มพอดีหรือยังนะครับ ชิมหน่อยชิมหน่อย ปรุงรสใส่เกลือเค็มพอดีแล้ว ปลาเนี่ยครับที่เรา แยกออกจากน้ำมาเนาะ ใส่เลยครับ อืม ค่อยๆบี้ครับผม ปลาน้อยๆ มันดีอย่างครับ เรามาตำน้ำพริกเนาะ เราบ่ต้องใช้ก้างมันครับ ก้างมันอ่อน ตำไปเลยตึงตัวเลย ตำเนื้อปลาเข้ากับน้ำพริกเรียบร้อยแล้ว อ้าว เดี๋ยวเราตักใส่ถ้วยครับ อันนี้น้ำที่เราต้มปลาเนาะ ใส่ลงไปในน้ำพริกเลยครับ มันมีน้ำแบบนี้ครับ พอคลุกคลิกเนาะ เดี๋ยวเราจิ้มให้มันกำครับ ตะกี้ใส่เกลือไปแล้วเนาะ โอ้ เดี๋ยวใส่ให้หน่อยครับ <laughs> จางเกลือไปหน่อยหนึ่ง ขอเติมน้ำหน่อยครับ รสชาติโอเคแล้ว สุดท้ายผงชูรสนิดนึงครับ เพิ่มความอร่อย อืม แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ น้ำพริกโอโละปลาบู่ห้วยครับ อ่า นี่โรยผักชีต้นหอมเห็นหน่อย อ่า น่ากินก็ครับ ไปเดี๋ยวเราไป ตั้งขันโตกกินกันดีกว่าครับ โอ้ เหมาะขนาดมา กินข้าวตอนด้วยกันครับ คุณผู้ชม พริกโอโละครับ นี่ ปั้นข้าวนึ่งกุ้ยเหมาะๆกับผักต้มครับ โอ้ย อันนี้มะแตงครับ ป้าอุ้ยแม่อุ้ยเนาะ เมื่อก่อนเนาะ ถ้าจวนกินข้าวน้ำพริกโอโลนี่ คือจะเป็นป่านน้อยครับ เอามายะเนาะ ตำไปตึงกลางตึงอย่างโมดนะครับ นี่ครับ อืม เหมาะ วัตถุดิบก่อนเหมาะครับ ปลาบู่ห้วยหรือว่าปลาค้อลายเสือเนาะ เหมาะครับ กะหล่ำต้มครับ หวานหวาน คลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณที่รับชมนะครับ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เมนูหน้ากับข้าวเมืองเมืองบ้านเราจะเป็นเมนูอย่างคอยติดตามนะครับผม เมื่อตอนนี้ขอตัว กินน้ำพริกโอโลปลาบู่ห้วยก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ